ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ผมนั่งดูหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
ค่ะ
ไล่มันตั้งแต่วันศุกร์ต่อเนื่องถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวาน
รวมถึงเช้าวันนี้ด้วยไหมอืม
รวมกันถึงเช้าวันนี้ผมมีคำถาม
ใช่ค่ะ ถาม ถามใคร จะถามใคร
ผมมีความรู้สึกว่าประเทศไทยมันมีแค่สองข่าว
ค่ะ
ข่าวที่หนึ่งการเมืองเรื่องระหว่างคุณทักษิณกับคุณเนวิน
อ่าใช่ ตอนนี้ชัดขึ้นเนอะ
ข่าวที่สองเรื่องฝุ่น คล้ายกับว่าประเทศไทยมัน
มีสองข่าว
มัน มันจมอยู่ใต้กองฝุ่นจริงๆหายใจกันไม่ออกทั้งประเทศ
ค่ะ โดยเฉพาะกรุงเทพหนักมากนะ ต้องบอกเลย สถานการณ์กรุงเทพ
จังหวัดอื่นก็หนักแต่ไม่ค่อยเป็นข่าว
ค่ะ ค่ะ
คล้ายกับว่าประเทศไทยมีแค่สองข่าว ถ้าไม่ใช่การเมืองเรื่องทักษิณเนวิน ก็เป็นเรื่องประเทศไทยกับกองฝุ่น
ก็เป็นเรื่องฝุ่น ค่ะ
มันก็แค่นี้
เราก็ต้องนำเสนอตามนี้แหละ
เมื่อฝุ่นมันมาโยนกันไปโยนกันมา ใครต้องรับผิดชอบว่ากันไป
เดี๋ยวมาว่ากัน เดี๋ยวมาว่ากัน
หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นปฏิบัติการแก้ฝุ่นด้วยอีเวนต์แก้ฝุ่นแบบอีเวนต์
ค่ะ
แก้แบบอีเวนต์ไม่ต้องไม่ต้องอธิบายความใช่ไหมครับ
คือ ยังไงเหรอคะ คืออะไรคะ แค่ฝุ่นอีเวนต์
ไล่ไปเรื่อยๆเริ่มจากการเมืองก่อน
อ่ะ เริ่มการเมืองก่อน เพราะว่าเสาร์อาทิตย์มันเข้มข้นมากเลย
ทำไม ทำไมจะมีความรู้สึกว่าทำไมทำไมจะมีความรู้สึกว่าถ้าหยิบเอาเอาหนังสือพิมพ์ เสาร์อาทิตย์มานั่งกลางบนโต๊ะ ทำไมจึงมีความรู้สึกว่าประเทศไทยมีแค่สองข่าวข่าวหนึ่งก็คือข่าวการเมืองและไอ้การเมืองก็มีอยู่ประเด็นเดียวนะ
ค่ะ
ระหว่างคุณทักษิณกับคุณเนวิน
ใช่ มันชัดจริงๆ
อย่างที่รู้กันนะครับว่าระหว่างนี้ เป็นฤดูหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ
โค้งของโค้งสุดท้ายแล้วนะ วันนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วอะเพราะเขาจะเลือกกันหนึ่งกุมภา
จริงๆมันคงสุดท้ายแล้วล่ะ
ใช่ โค้งสุดท้ายของสุดท้าย
คุณทักษิณเมื่อวันศุกร์ยี่สิบสี่
ค่ะ
เดินทางไปที่ศรีสะเกษ
ใช่แล้ว
ปักหลักที่นั่น ต่อเนื่องจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบห้า
ใช่แล้วค่ะ
ไปหาเสียงช่วยคนของพรรคเพื่อไทย สมัครนายกอบจ
ค่ะ
โอ้โหแกขึ้นหลายเวทีมาก
เข้มข้นมากทุกเวทีนะ
แกขึ้นหลายเวทีมากคำถามก็คือทำไมคุณทักษิณจึงต้องไปศรีสะเกษก็เพราะศรีสะเกษแต่เดิมนั้นมันเป็นถิ่นเสื้อแดงเป็นถิ่นเพื่อไทย
เคยเป็น
ในเวลาต่อมาอาศัยทีเผลอ
เคยเป็นไง
อาศัยจังหวะเซเซของคุณทักษิณปรากฏว่าคุณเนวินบุก
ค่ะ ยึดละ
มายึดพื้นที่ทางการเมืองในจังหวัดศรีสะเกษ ไปที่ทั้งหมดอาจกล่าวได้ว่าก่อนหน้านี้ยึดไปได้ทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเพิ่งจะตีคืนมาได้บ้างในช่วง การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แต่ยังไม่เต็มที่
แต่ยังไม่เต็มที่
ใช่
โอเค
อืม
ดังนั้นดังนั้นในจังหวะที่มีการเลือกตั้งนายกอบจศรีสะเกษจะหย่อนบัตรกันในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เสาร์นี้
จึงเป็นจังหวะที่คุณเนวินต้องเปิดการแสดงอย่างถึงที่สุด
ค่ะ
มันเป็นสัญลักษณ์แห่งการช่วงชิงพื้นที่ทางการเมืองในศรีสะเกษกลับคืนมา
ใช่ค่ะ คุณทักษิณต้องช่วงชิงพื้นที่กลับคืนมา อืม
มันมีอยู่สองอย่างอย่างแรก
ค่ะ
ต้องยึดพื้นที่ทางการเมือง กลับขึ้นมาให้ได้
มากที่สุด
อย่างที่สองอย่างที่สอง อย่างที่สองมันเหมือนกับเป็นการวัด
วัดพลัง
วัดพลังวัดบารมีส่วนตัวส่วนตัวระหว่างทักษิณกับเนวิน
เออว่าในพื้นที่เนี้ยเป็นไง
หน้าฉากอนุทินเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ถูกต้องค่ะ
แต่หลังฉากทุกคน ก็รู้เจ้าของพรรคคือครูใหญ่
อาจารย์ใหญ่
ก็คือครูใหญ่
ครูใหญ่
โอเค
ครูใหญ่เน
ดังนั้นเที่ยวนี้เป็นการปะทะกันระหว่างวัดกันระหว่างครูใหญ่เพื่อไทยกับครูใหญ่ภูมิใจไทย
ใช่ค่ะ รุ่นเดียวกันค่ะ สู้กันได้ค่ะ
คนละรุ่น
<laughs> อ๋อเหรอคนละรุ่นเหรอ ระดับบิ๊กกับระดับบิ๊ก
แต่ระยะหลังๆแต่ระยะหลังๆ
เทียบรุ่น
เขาขึ้นมาเทียบกัน
เขาเทียบแล้วเขาข้ามชั้นแล้ว
โอเค
<laughs> พาดชั้น
โอเค
อืม
ไปดูหนังสือพิมพ์นั่นหนึ่ง
แต่ละฉบับกัน
ฉบับวันเสาร์สักนิดสิครับ
ค่ะ
เริ่มจากไทยโพสต์ก่อน
ค่ะ
เริ่มจากไทยโพสต์ก่อนโฟกัสไปที่ตรงนี้เลย
อืม พาดหัวเลยนะ
ว่า
แมวปลุกไล่หนูตีงูเห่า พ่วงรื้อกัญชาอ่ะจับได้กี่ประเด็นคะ อืม
สองประเด็น
เออ
สองประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งคุณทักษิณ ไป ไปสะกิดคนศรีสะเกษ
ค่ะ
เรื่องไล่หนูตีงูเห่า
เออจำกันได้ใช่ไหมวลีนี้
ไล่หนูหนูอนุทินตีงูเห่าก็คือเนวิน
ใช่ค่ะจำได้ใช่ไหมคะ
เอากันชัดๆเลย
อืม
ไล่หนูตีงูเห่าความหมายต้องการสื่อถึงอนุทินและเนวิน
อืม ใช่ค่ะพรรคภูมิใจไทย
สื่อถึงหนูตัวเบ้อเร่อเทอแล้วก็งูเห่าพิษเยอะ
ค่ะ
โอเคนะและพ่วงด้วยประกาศจะรื้อกัญชา
กัญชาเสรีจำได้ใช่ไหมอืม
กัญชาเสรีเป็นนโยบาย
ภูมิใจไทย
ของภูมิใจไทย
หาเสียงก่อนหน้า
คุณทักษิณประกาศ จะรื้อไอ้เรื่องเปิดเสรีกัญชา
ภายในปีนี้ประกาศด้วยนะ จะจัดการให้หมดเลย
เอ้า
จะต้องรื้อจะต้องปรับแก้กฎหมายตรงไหนจะจัดการหมดปีนี้ อืม
แปลว่าอะไร
ก็ชัดเจนเนาะ
แปลว่าอะไร เอ้าขยับไปอีกหนึ่งฉบับ
ข่าวสดไหม
ข่าวสดฉบับวันเสาร์ที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
เสาร์ที่ยี่สิบห้าข่าวสดพาดหัวข่าวว่า
ทักษิณแฉกำนันผู้ใหญ่บ้านถูกเรียกสั่งการ ใครอะ ใครเรียกสั่งการ
คุณเนวินแกก็บอกว่ารู้นะกำนันผู้ใหญ่บ้านในศรีสะเกษทั้งจังหวัด ถูกใครเรียกไปสั่ง สั่งให้เทช่วยใครบางคน
อ๋อ คุณทักษิณบอกใช่ไหมอืม
ดังนั้นคุณทักษิณแกก็บอกว่า
อืม อืม
อย่าให้รู้นะ
อืม
ข้าราชการคนไหนไม่วางตัวเป็นกลาง
เออ ไม่วางตัวเป็นกลาง
ถ้ารู้ว่าวางตัวไม่เป็นกลางพูดได้คำเดียวนะ
ทำอะไรคะ
ก็ตัวใครตัวมัน
เออ บอกแค่ตัวใครตัวมันทำอะไรอ่ะ
คุณทักษิณใช้ศัพท์จิโก
อืม
ถ้ารู้ว่าวางตัวไม่เป็นกลางก็ตัวใครตัวมันนะ
บอกแค่นี้นะ ไปต่อไปคิดเอาเองได้
ถูกต้อง
อืม ไม่ต้องให้คิดแทน
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
เอ๊ะ ใครคุมกระทรวงมหาดไทยภูมิใจไทย
ฮะ ภูมิใจไทยสิก็มทหนูไงคุณอนุทินไงอืม
กำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นอยู่กับกระทรวงอะไร
มหาดไทยกรมการปกครองทั่วประเทศ
ศรีสะเกษสู้กันระหว่างพรรคอะไรกับพรรคอะไร
ภูมิใจไทยเพื่อไทย
เพื่อไทยทักษิณใช่ไหม
ใช่ค่ะภูมิใจไทยก็คุณเนวินไง
และอนุทินด้วย
อ่ะบวกไป
โอเคเขาเล่นกันแรงนะเขาเปิดหน้าชก
รอบนี้แรงมากนะ
ที่ศรีสะเกษดูเหมือนไม่ใช่กรอนพาไป ไม่ใช่มือลั่นปากลั่นหรือหรือว่าปืนลั่นแต่ผมเชื่อว่าคุณทักษิณ
ตั้งใจ ตั้งใจ
ตั้งใจเปิดการแสดงเต็มที่โชว์เต็มที่
เตรียมไปจากบ้านแล้ว
จากวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ขยับมาหนังสือพิมพ์ฉบับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก
ค่ะ
ไปเริ่มกันที่ไทยรัฐ
ไทยรัฐก่อน
ไปเริ่มกันที่ไทยรัฐ
อืม อ่ามาเลย
พาดหัวข่าวว่า
ทักษิณฉะใหญ่จนมีปัญหาแพมผ่าตัดสธคือกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ใครดูกระทรวงศึกษา
แพรมผ่าตัดกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
ทักษิณฉะ
ใหญ่จนมีปัญหา
ใหญ่จนมีปัญหา เอาละสิ
แปลว่าอะไรอ่ะนี่เขาเปิดศึกกันใช้พาดหัวเปิดศึก
ถามนิดหนึ่งกระทรวงศึกษาธิการ ใครดูแล
ภูมิใจไทย
คนที่เป็นเจ้ากระทรวงศึกษาธิการคือใคร น้องชายของคุณเนวิน
น้องชายคุณเนวิน ใช่ค่ะ
มันมีสองความหมายนะความหมายที่หนึ่งศึกษาธิการเป็นกระทรวงของภูมิใจไทย
ค่ะ ค่ะ
ความหมายที่สองเจ้ากระทรวงศึกษาธิการเป็นน้องชายของ
คุณเนวิน
คุณเนวิน
สายตรงชัดเจน
เอ่อ ต้องไปที่ศึกษาธิการมันสองความหมาย
ค่ะ
ทั้งส่วนพรรคด้วยแล้วก็ทั้งส่วนตัวด้วย
ทั้งส่วนตัว
โอเค ไปตบกันที่ ศรีสะเกษ
ใช่ค่ะเปิดประเด็นใหญ่
เหมือนวิจารณ์เหมือนวิจารณ์เจ้ากระทรวง อีกนัยยะมันก็เหมือนวิจารณ์ครูใหญ่ที่กำกับอยู่ข้างหลังเจ้ากระทรวง
กระทรวงศึกษาธิการ อืม
โอเค
ชัดเจนค่ะ
ไปกันที่มติชนฉบับวันอาทิตย์
มติชนดีกว่าสอดคล้องกัน
ฉบับวันอาทิตย์
เขาก็พร้อมใจกันเล่นประเด็นนี้เลยทักษิณห่วงเด็กชงผ่า ศึกษาธิการก็คือกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองก็ประเด็นเดียวกันนั่นแหละ
เป็นการพูดปิดท้ายเวทีศรีสะเกษแรง
กระแทกไปที่คุณเนวินโดยตรง
<laughs> ไปกันที่ไทยโพสต์ไหมครับ
ไทยโพสต์นี่เขาพาดหัวแหวกจากฉบับอื่น
ครับ
ทักษิณโรคจิต เผยเกิดปีวัวกลางวันชอบเสือกที่ไหน
<laughs>
เลือกจะกลับไปซ้ำ
เกิดปีวัวแล้วก็กลางวันซะด้วย
กลางวัน
ความหมายของมันก็คือวัวกลางวันเนี่ยแกบอกว่าแกเกิดตอนตอนกลางวันกลางวัน
ใช่กลางวันไง
ไอ้วัวตอนกลางวันกลางวันก่อนจะได้กินหญ้าต้องไถนา
วัวกลางวัน อ๋อต้องทำงาน
ถ้าไม่ทำงานจะไม่ได้กินหญ้า
ค่ะต้องเหนื่อย
วัวกลางวันถ้าวัวกลางคืน นอนหลับฝันดี
เออสบาย
อิ่มมาทั้งวันแล้วไง
แต่นี่วัวกลางวัน
วัวกลางวันก่อนกินก่อนได้กินต้องทำงานต้อง work hard
ค่ะ
เออ
วัวกลางวันเลยชอบเผือก เหรอเกี่ยวไหมงง
อีกคำหนึ่งก็คืออีกคำหนึ่งนะ จังหวัดไหนเลือกคนของพรรคเพื่อไทยผมจะไปซ้ำจังหวัดนั้น
เออ
แปลว่าอะไร
เออ
แปลว่าอะไร เอานะโอเค โอเค ปิดท้ายที่แนวหน้าฉบับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกพาดหัวข่าวว่า
อีกฉบับนะ อืม โอ้ชัดเจนดีเปิดศึกไล่หนูตีงูเห่าสองตัวทักษิณรุกอีสาน
พูดกันง่ายๆนะ แกพูดเรื่องไล่หนูตีงูเห่าสองวันซ้อนนะยี่สิบสี่ก็พูดและเป็นข่าวยี่สิบห้า
ใช่ ใช่
ยี่สิบห้าก็พูดและเป็นข่าววันที่ยี่สิบหก
เป็นข่าวยี่สิบหก แต่มันต่อเนื่องกันนะ
วันที่ยี่สิบสี่ พูดเป็นข่าวยี่สิบห้าแกพูดคลุมๆช่วยผมไล่หนูตีงูเห่า
ค่ะ เออ
วันที่ยี่สิบห้าพูดให้มันชัดขึ้น
ยี่สิบห้าพูดชัดขึ้น มันเหลืออีกสองตัว
มันเหลืออีกสองตัว
ใครอะ
ตัวไหนอะ
เออเหลือสองตัวใครอะ
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วยเหรอเขาเลยบอกว่าให้ช่วยกันหน่อยชาวบ้านต้องช่วยกันจัดการหน่อย
ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วย
อืม
โอ้โหนี่เล่นกันแรงจังอะไรอะเล่นกันแรงจังอืม
เขาจะเคืองกันไหมอะ
อืมอืม
อืม
โอเคย้อนกลับไปฟังคุณทักษิณพูดบนเวทีที่ศรีสะเกษสักนิดหนึ่งเราจะเลือกมาสัก สี่วรรคสี่คลิปนะ
เออเอาไฮไลท์ไฮไลท์
คลิปที่หนึ่ง แกพูดตรงๆทำไมแกต้องลงมาลุยอบจ.ทำไมแกต้องลงมาลุยการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ
ไปฟังแกสักนิดหนึ่ง
เชิญค่ะ
ทำไมผมถึงมา บุก อบจ.การเมืองท้องถิ่น เพราะว่าผมต้องการ เชื่อมระหว่างรัฐบาล กับท้องถิ่น เพราะท้องถิ่นมีทั้งอบจ.มีทั้งสจ.ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุด ประชาชนมีอะไรก็ไปร้องไปบอกไปขอได้ ฝากจดหมายน้อยถึงผมได้ เพื่อจะได้มาช่วยกันแก้ปัญหา ผมก็เลยต้อง เอาจริงเอาจังกับท้องถิ่น และจำเป็นต้องมีตัวแทนของตัวเอง ของพรรคเพื่อไทยอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ชิดพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พี่น้องว่าพี่น้องจะใช้ไหม ยังอยากใช้ผมไหม ผมยังพอไหวอยู่นะ ยังเจ็ดสิบหก แต่ความจำความจำยังโอเคอยู่นะยังพอไหวอยู่ ยังพอมีแห้งอยู่ ก็ ยังอยากจะรับใช้พี่น้อง ในฐานะอะไรก็ช่าง แต่มีความรู้สึกว่า หายไปสิบเจ็ดปี วันนี้ต้องขอกลับมารับใช้อีกสิบเจ็ดปี นี่ผมเจรจากับพระเจ้าแล้ว พระเจ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่เจรจาแล้วล่ะ ให้ผมออกจากประเทศไทยไปสิบเจ็ดปี ผมขอคืน ให้ผมมารับใช้ประชาชนอีกสิบเจ็ดปี สิบเจ็ดปีผมเท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบสอง อ้าวเก้าสิบสองไม่เป็นไร
เก้าสิบสองไม่เป็นไร แต่คุณทักษิณต้องระวังนะ เจรจากับพระเจ้าให้ผมออกไปสิบเจ็ดปีเพราะว่าแกจะพูดจะจาอะไร คิดนิดนึงก็ดี คิดนิดนึงก็ดี
อืม
ไปเจอคนคิดเยอะไปเจอคนคิดมากไปเดี๋ยวมันจะยุ่ง
เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง อืม
นะครับ ทีนี้ทีนี้ ที่มาของพาดหัวข่าว ของไทยโพสต์ ผมมันคนโรคจิต
เออ
ไปฟังคุณทักษิณแกพูดถึงตัวแกเองสักนิดหนึ่งแกบอกว่าตัวแกเองเป็นคนโรคจิตไปฟังแกนิดหนึ่ง
เออ อ่ะ เชิญค่ะ
นี่ผมกลับมานี่มีแต่งานยากๆแต่ผมเป็นคนโรคจิตอะ เป็นโรคจิตงานง่ายไม่ชอบทำชอบทำงานยาก เพราะเกิดปีวัวกลางวัน เป็นปีวัวกลางวันวัวนี่นะ ตอนเที่ยงเนี่ยกว่าจะได้กินฟางต้องไถนาซะก่อน คือเป็นลักษณะผมเกิดปีวัวกลางวันเลยชอบทำการหนัก
โอเค ก็ไม่มีสาระอะไรมันมันได้แค่วาทกรรม ถ้าพูดถึงสาระมันต้องอยู่ที่คลิปแรก
ค่ะ เนื้อหาเน้น
คลิปเมื่อสักครู่โรคจิตวัวกลางวัน
ๆ อืม
มันก็เป็นวาทกรรม ทำให้ มวลชนฝูงชนที่ติดตามฟังการปราศัย
ถูกใจ
มีอารมณ์มีฟีลลิ่งนิดนึง
ใช่มีอารมณ์เรื่องมี feeling ไง ถูกใจไง
ก็แค่นั้นแหละโอเค
เรียกเรตติ้ง
แต่คราวนี้แหละครับแต่คราวนี้แหละครับ คุณทักษิณวิพากษ์วิจารณ์กระทรวงสาธารณสุขของภูมิใจไทยอย่างไร
ชัดเจนขนาดไหนก็ไปฟังตอนนี้สิคะ เชิญค่ะ
เพราะนั้นผมคิดว่าถึงเวลาละ ถ้ารัฐบาลมีตังค์ก็ควรจะจ้างครูจากต่างประเทศบ้างใช้เทคโนโลยีบ้าง มาสอนเพื่อให้ครูไทยได้กระตุ้นตัวเอง วันนี้ครูไทยต้องเขียนรายงานไม่งั้นไม่ได้เลื่อนชั้น ไม่เลื่อนวิทยาฐานะครูไทยเวลานี้มีภารกิจอยู่ สี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่งเขียนรายงานเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ เรื่องที่สองคอยรับโทรศัพท์ผัดหนี้ ทวงหนี้ผัดหนี้ เรื่องที่สามก็เรื่องครอบครัวปัญหาครอบครัว เรื่องที่สี่เป็นอันดับสุดท้ายถึงมีเวลาสอนหนังสือ ผมเห็นใจครู แต่ว่าวันนี้ ระบบเราผิดพลาด กระทรวงศึกษาใหญ่เกินไป ใหญ่จนระบบการศึกษาเรามีปัญหา ถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงกันครั้งใหญ่ เพื่อให้การศึกษาเราดีกว่านี้เพื่อให้ลูกหลานเราโตขึ้นมา มันมีความรู้สึกว่าเอ้ยตัวเอง มี มีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น ไม่ใช่เรียนท่องจำ
สรุปนะ
ต้องปรับ
ระบบการศึกษาผิดพลาด กระทรวงศึกษาธิการใหญ่เกินไป
ค่ะ
โอ้โห
ถึงเวลาต้องปรับครั้งใหญ่ด้วย
ถามนิดหนึ่ง
อืม
ถ้าคุณแมวสาวเป็นภูมิใจไทยรับผิดชอบกระทรวงศึกษาธิการ
เอาตรงๆไหม เคือง มีเคืองนะมีเคืองนะ ต้องมีเคืองนะ อืม
คลิปสุดท้ายครับคลิปสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่าคุณทักษิณต้องการจะสื่อถึงใคร
ฟังกันเองดีไหม
ธงของคุณทักษิณเนี่ยต้องการจะ
จะบอกใคร
จะบอกอะไรและจะบอกใคร คล้ายกับใช้จังหวะหาเสียง สื่อถึงใครบางคน ที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงการเมือง อยู่อยู่นอกแวดวงการเมืองแต่มีความเชื่อมโยงกับการเมืองเอ๊ะพูดแล้วงงไหมครับ
อ่ะตั้งใจฟังดีๆแล้วกันนะ
ฟังดีๆนะต้องฟังทุกคำนะ
ไม่ใช่คนการเมืองแต่เชื่อมโยงกับการเมือง
ฟังดีๆนะ
อ่ะ
เชิญ
เชิญค่ะ
ถ้าแก้เศรษฐกิจได้ ชีวิตพวกเราก็จะดีขึ้น นั่นคือราคาสินค้าเกษตรต้องดีต้นทุนชีวิตต้องต่ำลง ตอนนี้ เราจะลดค่าไฟฟ้า วันนี้ไฟฟ้าหน่วยหนึ่งสี่บาทสิบแปด เรากำลังจะลดเหลือสามบาทเจ็ดสิบดีไหมครับ ต่อไปขั้นต่อไปก็จะลดเรื่องน้ำมันเรื่องแก๊ส แล้วก็เรื่องของปุ๋ยยาทั้งหลาย ปุ๋ยยาอาหารสัตว์ จะต้องมีการเข้าไปสำรวจว่ามีผูกขาดตรงไหน มีเสือนอนกินอยู่ตรงไหน ไล่ให้เสือไม่ให้นอนกินแล้ว พี่น้องครับ ชีวิตคนไทย มันถูก เอาเปรียบ มาเยอะ เพราะนั้นวันนี้ ผมกลับมาแล้ว ผมเพื่อนเยอะ แต่ว่า เพื่อนผมต้องรักประชาชนกับประเทศชาติก่อน ถ้าเพื่อนผมรักกำไรมากเกินไปผมก็ต้องเตือน กำไรเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอย่ารักจนคนไทยแย่ อย่ารักจนประเทศแย่ เพราะ
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องการจะสื่ออะไรโอเค สาระคล้ายกับเป็นเรื่องของการหาเสียง
ค่ะ
พูดถึงเรื่องการลดค่าไฟ ราคาน้ำมันราคาก๊าซราคาปุ๋ยราคายา
ค่ะ
โยงไปที่เสือนอนกิน
อืม คนไทยถูกเอาเปรียบมาเยอะ
โยงไปที่เรื่องของการผูกขาด
อืม
โยงไปที่ชาวบ้านถูกเอาเปรียบ
ค่ะ
และมาตบท้ายด้วยเรื่องผมเพื่อนเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนผมก็ต้องรักประชาชนด้วย
และรักประเทศ
ถ้าเพื่อนผม
กำไรเยอะเกินไป
รักกำไร มากเกินไป
ต้องเตือน
ผมก็ต้องเตือนเพื่อน
เออ นี่กำลังเตือนอยู่ใช่ไหม
เออโอเค แล้วแต่ คิดอย่างไร
คิดกันเองแล้วกัน